และต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ เสียงจากผู้ใช้จริง
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแก้วเป็นไงสบายดี
จ้าสบายดีค่ะ
บ่ได้โทรหาหลายเทื่อแล้วบ่ได้โทรจักเทื่อ
อืม อืม กินมาแล้วล่ะจ้าว่ามันก็ไอ้ว่าพื้นผลนี่มันกับไก่มันก็หายหมดทุกอย่างหั่นแหละบางถึงนะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าร่างกายเขาก็แข็งแรงอ่ะ
อืม จ้ะ อืม ดีขึ้นเนาะ
อืมดีขึ้น
อ่าอ่าอ่านั่นแหละ
มัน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 หลุดปากลงไอ้เลยว่าเขาใส่มืออย่างนี้เนาะ
อืม
อ่าเขาก็ใส่ในปากมันหลุดมันหลุดหลุดมือ
อืม
มาน้อยกินมาน้อยหายหอบไปยังวะ
เนี่ย <laughs> ไม่ได้เบิดยังวะ
เออมาน้อยหายหอบเนี่ย
โอ
อืมเรียก้ว่าอาการดีนั้นนะนี่ลูกแม่เนี่ยไอ้นั่นปกติมันสามวันหอบสองวันหอบ
เออ
ตั้งที่เจ็ดวันแล้วยังไม่หอบจนจนมาจนหอบกรุงเทพอย่างเงี้ยบ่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 เห็นมันหอบแห่แห่แห่เทียเนี่ย
จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกตัวนี่มันมันกินนำกันได้นะเพราะว่าสิ
อ๋อมันได้อ๋อเขาได้มันบ่
ได้ได้เบิด
ดีเนาะเออ
แมวแมวก็ได้
นี่ เป็นอะไรที่มันดีทั้งคนทั้งหมาเนาะทำไมมันฟังมาอีกอะไร
เออ อืมนั่นล่ะมันซอยได้มันซอยได้เบิดจังว่า
เออมันมันหล่นหลุดมือ
เออ
หมาน้อยเห็นปั๊บหมางาบเขาปั๊บมันก็กิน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 เลยไหม
เออ
กินเข้าไปข้างในไหมก็เลยเกิดไปแกะมันได้ไอ้ออกทางไหนมันอยู่ในปากแกะไม่ได้เดี๋ยวมันนี้
มัน มันกินเข้าไปเอาที
กินไปแล้ว
แต่ว่า
ไอ้เขายานโอ้ยานเป็นนั่นเป็นนี่ มันหายหอบไหม
<laughs> ปกติหมาตัวนี้มันสิหอบอยู่แม่นบ่
เออหมามันหอบ
อืมเป็นหอบคือ
หมามันสองสองมือหอบสามมือหอบไม่หอบแม่แข็งแรงหอบโอ้น่าสงสาร
อาการ อาการหอบของมันเป็นจังไดฮอดแทดฮอดแทดบ่
มันหายไหม
หืม
เออมันเป็นมาแบบแฮกแฮกแฮกแบบแบบแบบหมาที่ห้ามาขึ้นใส่อย่างนั้นแหละ
โอ้
ก็คล้ายๆเหมือนคนจะขึ้นใส่หอบ
อืม
มันเหมือนจะอ้วกแบบแหกไอ้แหกไอ้แหกนะหมาพันธุ์น้อยๆอยู่ที่ม้าเมืองนั้นหั่นละ
อืมหมาหมาเอ้ยเอิ้นหมาพันธุ์หยังเอิ้นหมาพันธุ์หยังนั่น
อ่าคิดว่าว่า
ชีวาวา
เออคิดว่าว่าหมาพันธุ์ชิวาว่าล่ะเออเป็นมันเป็นหอบ
อ๋อ อืม
มันแม่ผู้แม่นี่กินปั๊บมันมันเป็นหลุดหลุดลงหล่นลงมือ
เม็ดเดียวมันบ่
กินสองเม็ดนั่นแล้ว
อ๋องับทั้งสองเม็ดเลย
เออสองเออหล่นสองเม็ดไอ้แม่ก็คือกินน้ำมันเนี่ยไอ้มือตู้เย็นนั่นก็คือมันก็ติดดันมือมันก็ยันตู้เย็นอันนี้นี่ทั้งลูกทั้งแม่เลยเอาขานี่ไปดันไว้ดันไปยังไงเอาไปจักไปหล่น
อืม ปล่อยยา อืม
หล่นไปไอ้เนี่ยหมาอยู่ข้างล่างไอ้เจ้านึงอุ้มอยู่ไอ้อุ้มตัวน้อยตัวใหญ่มันมันอยู่ข้างล่างไหม
ครับ
มันงาบเอาซากินหมดเลย
กินหมดเลย
เออเพราะมันกินแล้วเขาไปแก้ในปากกับแก้บ่ได้
เออตอนเลยปล่อยให้มันกินมันบ่
โอ้ยการเอ้ยว่าบอกสาว
ก็เลยกลายเป็น ก็เลยกลายเป็นโชคดีไปเลยเด้อน่ะ
ก็เลยทำซ้ำโมเออไอ้เฮาละเอออาจจะคือว่ามันกินมันเป็นอย่างที่จังไงวะลูกวะ
เออ
แม่ลองลองดูแม่แม่แม่ก็ลองลองดูอาการมันก่อนยังไงจะพาไปหาหมอเพื่อลูกก็ได้ห่วงหมา
อืม เออห่วงหมายันยันเป็น
ว่าหมากินยาคนเออว่าว่ากินยาคนในไปว่างั้น
เออ
ก็เลยไปมาเอามาเอาเอาการไปอ่านดูเอาการมันไม่อยากแก้หอบหืดไอ้ตัวนี้ว่า ไอ้เรานี่มันเป็นคนคนกับหมามันไม่เหมือนกันเหรอ
เออ อืม
เอาไม่งั้นแม่แม่แม่ก็ดูอาการสิเห็นว่าลูกสาวว่าเนาะ
อืม
ให้แม่ดูอาการดูไปดูมาเจ็ดมือจนแปดมือจนหอบปันเนี่ยยังไม่เห็นหอบจะแหกเลยเนี่ย
โอ้โห
แต่เมื่อนั้นหมาหอบมันจะเป็นเครื่องเดียวหรือไม่ไม่เห็นหอบเลยจะมามาปันนี่
เดี๋ยวที่ประสิทธิภาพ
เออจะว่าขี่รถมาทางไกลไกลก็บ่หอบบ่หยัง
อืมปกติผ้าขี่รถไกลจังซี่สิหอบแม่นบ่
สิหอบแล้วก็สิเหนื่อย
อืม อืม
แล้วสิเอารอไอ้เล่ที่เป็นไปเถอะไปเป็นไรจางแล้วอันนี้โอ้ยขับรถก็มาห้อนก็ห้อน
อ๋อนี่เป็นคนฮักหมาเนาะ
เออฮักหมาก็เลยเออดีว่ะจังไรเดี๋ยวจะอันจังไรพ่อพี่โทรไปถามอยู่
อืม เออหมามันกินมันสิเป็นจังไดวะเด้อ
ว่า ว่าว่าอันที่ว่าหมาเขากินมันจะกินได้บ่ว่างั้น
อืม
เนี่ยสองเม็ดนึงมันหายมันก็
โตมันน้อยอะนะพอกินสองเม็ดเข้าไปมันก็คือจังมีมีพลังหลายนะเฮ็ดให้มันหายนะ
เออมันหาย
เออ
แล้วมันก็ตื่นไม่ร้อนเนาะใครมันมีแห้งคือเอ๊ะมันคำสวยเอ๊ะยังวะ
อืม
เอ๊ะคือเป็นยังซ่าเนี่ยเนี่ยที่เขาที่เขาไปถามมันก็มันก็เลยยุ่งเรื่องของลูกอยู่นะตอนนี้นะ
ครับ
อ้าวก็ยังว่าที่อยากที่ที่เราให้ฟังหลายเที่ยอยู่ไอ้ที่เราให้ฟังตั้งแต่มือเจ็ดมือแรกขนาดที่นี่ก็บ่มีเวลาเลยเว้าก็เลยสังเกตเบิ่งมันนำมาละ
ครับ อืมปกติแล้วเคยเว้าในรายการบอกว่าผลิตภัณฑ์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์นี่บ่แม่นว่าสิกินได้เฉพาะคนสัตว์
อืม อ๋อเหรอ
เอ่อที่หมาที่เฮาฮักแมวที่เฮาชอบมีอาการบ่สบายขึ้นมาให้กินหายคือกัน
อ๋อเหรอ
เออแต่บ่ทันได้เว้า
อ๋อบ่ฮู้ได้ขนาด
เออ
โอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
แม่เราดองกินผู้เดียวหมดเลยบัดนี้
<laughs> สุดยอดเลยเนาะ
แม่พ่อบ่ให้ลูกกินเลยลูกกินเลยแค่นั้นล่ะแค่ลูกปากค่ะละ
เออ แค่รุดปากเลยติ
แค่ลูกปากอะไรกินหมดเลยยังวะ
เออโอเคนั่นแหละเดี๋ยวสิเตรียมไปให้เด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ
ระบบภูมิคุ้มกันเป็นพื้นฐานของสุขภาพสมบูรณ์ เพราะระบบภูมิคุ้มกันมีความสัมพันธ์กับทุกระบบของร่างกาย โฟร์ไลฟ์ อยากเห็นคนทั้งโลกสุขภาพดี และมีอายุยืน